ตื่น <laughs> เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะพ่อหนูตื่นประมาณเก้าโมงพ่อยกอาหารไปวางไว้ที่ข้างเตียงแล้วหนูจะได้ลุกขึ้นทานนะ หนูจะไปพักผ่อน อืมบายบายพ่อ น่าว่าได้ปล่อยกินน้ำแกงมันเลยตัวเนี้ย ยายพ่อยกอาหารไปให้นี่ นี่เอาแต่ตัวปะเนียนเอาตา แม่เอ้ยจันแรมมาถึงปอปอรังเกียจร้องไห้ ลูกจันเออจันแรมลูกแม่ปลอดภัยและลูกเอออยากกลับหาย พ่อคะหนูเรียกได้แล้วดู พ่ออะไรอีกอะลูกบายัน ลมมันพัดมาตั้งหน้าต่างหนูหนาวค่ะเอาปิดให้ลูกปิดหน้าต่างนะตัวหนูเตี้ยปิดไม่ถึงค่ะหนูกลัวตกพ่อมาปิดนี่หน่อยสิ ปิดเองดิลูกไปปิดให้มันตาลูกก็นอนเปิดจนลมพัดเองเนี่ยต่อเดียวนี้ พูดจาน่าเกลียด พ่อ ไปตะหนูเรียกอยู่หนู ไปแล่ตา หนูหนาวค่ะเดี๋ยวฉันกลับเดี๋ยวฉันกลับกลับไม่กลับตามใจอะแล่จองห้าแต่จองเจ็ดปิดแล้ว ปิดอย่างนี้ลูกปิดของไม่ใช่ยากค่ะ พ่อคะพ่อนอนนี้สิหนูกลัวไม่ต้องกลัวลูกไม่มีอะไรมีอะไรเป็นปัญหาก็มีสัญญาณกดกริ่งสัญญาณเลยนะลูกนะเออพวกมหาดเล็กองครักษ์ก็อยู่แถวนี้ โอ้ยหนูหนูกลัวพ่อนอนเป็นเพื่อนหนูก่อนไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไร อืม อ้าว นี่เธอปิดประตูแล้ว พ่อมานอนนี้สิไปตา จองเจ็ดปิดแล้วจองห้าแจ้งรายการหน่อยดูหาย เดี๋ยวฉันพังประตูอ่ะลองแรกแต่จะแจ้งความก็ห้าบุกรุกจะเมืองก็ติดร้างเหมือนกันแหละ ว้าเข้าตั้งหน้าต่างก็ได้ไฟชิบหายน้ำอะไรตายแล้วทุนกระหม่อมฉันเทน้ำไปกันโอ้ย อดซาเวนี่มากอดมอนนอนหนาว ออดเสียแล้วสาวบายันนอน อ๋อนี่อยู่ในงองเฝ้าคอย ไม่รู้ลอยมาวันไหน ได้แต่กอดหมอนนอนคอย อ๋อนั้นลอยนอไตจะตั้งใหญ่บายันสาวตะนอน อ๋อนั้นหรือยามหนาวลม อ๋อยามมาตาหนาวลม เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้พี่น้องครับ เราจะว่าองค์ชายลอยศักดิ์เป็นคนที่อกตัญญูก็คงไม่ถูก เขาถือสัจจะสวรรค์ที่สัญญาไว้กับ จันแรมซึ่งเป็นคนดีของเธอ เสด็จพ่อเสด็จแม่จะหาว่าเป็นคนน้ำพระทัยดำก็ไม่ได้ พ่อแม่ทุกคนอยากใจลูก เป็นคนดีได้ดี นี่คือการมองต่างมุมของปัญหา นิยายมันยาวเราสาวลงให้สั้นทันเวลาครับ ลอยศักดิ์ก็ลาออกจากตำแหน่งขององค์มกุฎราชกุมาร โดยไม่ได้ห่วงใยต่อราชบัลลังก์ เขาจะไม่ทิ้งจันแรม ได้อาศัยอยู่ณพรมแดนของพระมหานครโกรนบและนครสองแคว วันเวลาล่วงเลยไปจนบัดนี้ก็ได้มีสักขีพยานรัก เป็นผู้ชายมีชื่อว่าเรืองฤทธิ์ ลอยศักดิ์ต้องทำงานทุกอย่างเพื่อเลี้ยงดูลูกเมีย เขาไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากใครทั้งสิ้น พิสูจน์ได้รู้ ว่าเขาเป็นคนดีจันแรมและเป็นคนดี จันแรมต้องหวานอมขมกลืน ลูกก็เป็นที่รักสามีก็เป็นที่รัก คืนนี้ ในขณะที่ลอยศักดิ์และเรืองฤทธิ์นอนหลับสนิทด้วยความเหน็ดเหนื่อย จันแรมตัดสินใจโดยเด็ดขาดแล้วว่าเขาจำเป็นต้องสละชีวิตนี้ เพื่อลูกเพื่อผัว เขาเป็นตัวสร้างปัญหาทุกอย่าง เขาคือเศษกะลา จะมาประดับกิ่งฟ้าได้ยังไงเธอเขียนจดหมายวางไว้หนึ่งฉบับ เชื่อมั่นว่าจดหมายฉบับนี้ทำให้ลอยศักดิ์ เกลียดแล้วก็ลืมเธอได้ เรื่องฤทธิ์ลูกของแม่ ตื่นขึ้นมาเธอจะไม่เห็นหน้าแม่แล้วนะลูกนะ ขอให้เธอไปอยู่กับพ่อ แม่ไม่อยากจะจากเธอทิ้งเธอหรอกลูก แต่แม่ต้องสละได้ทุกอย่าง ลอย จันแรมฝากลูกด้วยนะคะ ชาติหน้ามีจริงเอาไว้เจอกันใหม่ น้องกราบ กราบเท้าหลาเลยครับ เธอจะก้าวลงบันไดของกระท่อม เรื่องฤทธิ์ลูกของแม่ อีจันแรม มึงจะถ่วงเวลาทำไม มึงรักลูกรักผัวมึงต้องไปใช่มันต้องไป ผู้เป็นแม่ ต้องการหลีกทางให้ลูกและผัว ยามหนาวของคืนนั้น เรื่องฤทธิ์ ตื่นขึ้นมาในยามใกล้สว่างแล้วแม่ แม่ครับพ่อแม่ไปไหนอะ เข้าใจว่าแม่น่ะ ลงไปเก็บผักเพื่อจะไปส่งขาย เลี้ยงชีวิตแม่ครับ เอ๊ะ แม่ไปไหนอะ ทุกตรอกซอกซอย เรื่องฤทธิ์ติดตามหาแม่อย่างกล้าหาญแต่ก็ไม่เจอ หลงทางกลับไปสู่กระท่อมไม่ได้แล้ว แม่ครับแม่อยู่ที่ไหน นายหนูนุ้ยและนายเท่งเที่ยวหลบหลบซ่อนซ่อน เข้ามาอยู่ในป่าช้าเพื่อจะฝึกความกล้าหาญกัน แม่ แม่ครับ น่าว่าพี่เอาเรื่องเราแล้วเนี่ย ได้ยินไหม อ๋อ อ๋อถ้ายามดึกดึกปนนี้ แต่งนานออกจากพี่นี่เราไม่กลัวไร ยามดึกดึกปันนี้แต่เงือนอกจากพี่ไม่กลัวไรตั้งลุ่มเขาลุ่มไม้ มึงแหละแต่มันมากมาอยู่นักหนา มึงว่ามาควักตองประตำในป่าจาแต่เสียงเรียกแม่มา วังแล้วน่าตกใจ แม่ครับ แม่อยู่ที่ไหน มันแล้วแหละ ทำเจ้ยเจ้ยไปดิ พี่แต่เราหญิงแสดงความกลัวมันโลก ควังเป็นเสียงนกเสียงกาไม่โอ้นกไรเรียกแม่จ๋า แม่ครับ ไม่ได้ยินที่และปักบอกมันดิ ว่าทำมาทำไรขึ้นมั่ง ไม่ใจรู้รักตวง ยังไม่รู้อะไรใจเอาเอาลูกปลาไปใกล้เราไม่ได้รู้ จ้านั้นว่าพอล่วงเลยเดี๋ยวใกล้ลูกปลาอยู่อะ นี่ก็จะตามจับนี่ก็ประกาศก็ว่าเราพระติดตามให้เขาเสื่อมเสียแม่แกก็มาเปื่อแล้ว เฮ้ย แม่อยู่ที่ไหนหนูกลับบ้านไม่ได้ นี่ตัวอะไรเนี่ย แทงตึงมาแล้ว แทงตัวอะไรอะ ฮะ ตัวอะไรครับ ตัวพระ ตัวพระเห็นแม่บ้างไหม น้ำมึงลูกใครอะ ลูกพ่อครับ ป้านเด็กนี้ และพ่อนั้นใครผัวแม่เออโต ตั้มไม่เป็นตั้มลูกใครก็มันลูกพ่อนั่นนี่ พ่อชื่ออะไรลูก พ่อผมชื่อลอยศักดิ์ครับแล้วอยู่ไหนอ้าวรู้แล้วผมถามคุณทำไมเออโตกูกับพิษ เออเรากำพิษกันเอง แล้วแมงไปไหนไม่รู้ก็ตามหาอยู่เนี่ยไม่เห็นแม่ฉันบ้างเหรอ มึงชื่ออะไรวะชื่อเรืองฤทธิ์เรืองฤทธิ์ครับเกิดวันไรนี่เกิดวันอังคาร เกิดวันอังคารใช่ เท่งไปแก็บหลบหลบ ไปแก็บหลบตัดล่องดีว่า เกิดวันอังคารเนี่ยครับปีอ่ะปีขาน เดือนน่ะ เดือนห้าวันคานปีขานเดือนห้าใช่จ่ายแล้วอะไรปล่อยไปไปไปไอ้ไรเดี๋ยวจะอดใจ กลับมานี้เดี๋ยวกลับมานี้เดี๋ยว ติดแล้วก็แล้ว ยิงมาติดแล้วแล้ว ติดอยู่ตรงไหนไม่ไม่จ่ายใจรัดคอใจรุดไปกรองตีนเอ้า รู้ว่าเกิดวันอังคารหรือปีขานเดือนห้า นำกูมาลา นี่จากมาแต่ป่าใหญ่ อุ้มปลางกรอบปลางมากลางไพรรุงอโนไต ถึงวัดว่าตามุนี อ๋อนั้นไม่ว่าตามุนี ปลายผาม ไอ้ไรลาวเรียง ปลายสิมันจะไปหาแม่ ปลายสิ ปลายผาม ไปจับลูกใครมาจากไหนแล้วอ่ะ อ๋อไม่ว่าพระอาจารย์นี่ตันดู พระอาจารย์ท่านมองดูนี่พอจะรู้บุคลิก ใจสั่นริกว่าเด็กนี้มันน่าจะมีวาสนา ดูปากคอคิ้วข้าง อ๋อเหมือนอย่างกับแต่ว่าถ้ามีเจือสายองค์ราชา น่าว่าจะมาปราบมัน นี่ลูกใครอะนายเทง พ่อ เรียกนายเทง แล้วเรียกปลื้อนายเทง ค่อยได้ทานครูอยู่นี่พ่อ นี่จ้านประกาศจังแล้วนี่ว่าปอบตัวนายเทงนายหนุ่ยที่ไหนให้จับได้เลย เพราะบวชก็วอนอ้อนุ่น ทีนี้ไปเอาลูกใครมาแล้ว ผมพอบอกกับเออลูกหรือที่ไปปอบลูกเขา น่ากลัวนี่ปอบทานเทง เกือกก็ใจอยู่ ไปตอดเอาเตตีนก็ ใช่อ่ะ ผมว่าไม่เอาแล้วเล่นเหยียบอยู่เอา ชื่ออะไรอะลูกผมชื่อเรืองฤทธิ์ครับตามหาแม่ แล้วเนี่ยพระคนนี้จับผมมาครับ โอ้ จ้าพุทโธ เดี๋ยวพออีหนังวิปัสสนาดูลูกนะว่าพ่อแม่ไปไหนเนี่ย แล้วพ่อแม่อยู่ไหนลูกพ่อผมชื่อลอยศักดิ์แม่ผมชื่อจันแรมลุงชื่อทองลุงชื่อแก้วลุงชื่อเดียกอยู่ที่กระท่อมครับผมตามหาแม่ผมหลงฉลาดเด็กนี่ปูดจาฉลาด ไม่พอแล่ลายมือที่ลูก โอ้มีเอก ความเป็นเอกบุรุษมีกงจักรในฝ่ามือ เดี๋ยวพอวิปัสสนาลูกนะ โอ้ จ้าแม่ โอ้จ้าลูกเออจันแรม เกิดความรักกับองค์ใจลอยซักเพื่อจะได้ทองเศร้าบริสุทธิ์ผู้มีธรรมะ สวรรค์ก็จะส่งผู้มาปราบมาร อ๋อ อ๋อแค่เป็นโรราเขากันแล้วอาจารย์เรา เออจ้าลูกจ้า อืมจันแรมจ้าเสียสละชีวิตลูกเออเพื่อลูกเพื่อพัวจนตุกพอหมดจับตัว ไปพอพออ๋อ พอหมดนี่จะถูกเด็กนี่ปราบเพื่อให้เราช่วยสอนวิชา แม่ชาตินี้เลยนะสวรรค์เนี่ยมันขีดเส้นตุกสิ่งตุกอย่างอ๋อ แล้วว่าอ๋อ ไอ้ไรลูก อะไรพิธาไปยืมเครื่องโนราเคลื่อนรำว่าพวกเรา นี่แสดงว่าเด็กนี่ลูกเป็นเด็กที่จะมาปราบมัน เขามีเจือสายขององค์ราชา คณีนายเทงนายนุย เอาวอนกลับไปอ้อนุ่นแต่ลูกลั่นลั่งเป็นแล้ว นะมาช่วยกันเลี้ยงดูเด็กนี่ ท่านอาจารย์กลับแล้ววันผมซึกทีแล้วซึกพลือมึงไม่บวชทีเอา เขาออกกันแล้วกันนั้น ไปตามมาช่วยกันดูแลเด็กคนนี้เด็กผู้มีบุญญาเธอไปพบมาแล้ว อืมได้ว่างใจไปสักทีแม่เอ้ยแม่กางเกงกับปลวกกินแก่แม็กเดียว ให้ยาแม่เอ้ยชาพุทโธสารนัง อยู่นี่ลูกผมจะไปหาแม่ครับ อย่าดื้อลูกนะ เรื่องฤทธิ์อยู่กับแม่แม่เธอตอนนี้ตกอยู่ที่ลำบาก ต้องรอวันเวลาเธอไปช่วยถ้าจะรักแม่นั้นต้องเรียนวิชา ผมต้องอยู่กับเรียกว่าหลวงปู่ลูกอยู่กับหลวงปู่ แล้วผมนอนกับแม่ นอนกลางคืนไม่มีแม่ผมนอนไม่หลับเออเด็กรุ่นนี้มันติดแม่ กาจ้านี้ตั้งให้นายนุยเป็นแม่ชั่วคราว ให้นายเทงเป็นพ่อชั่วคราวช่วยกันดูแลเลี้ยงเด็กลูกนะ แต่ถ้าเทงมันเหนียวลูกอีกแล้วอะพ่อหลวง เดือดร้อนนั่นเพราะมัน นี่ลูกคนเดียวแหละถ้าเทงเหนียวคนกูไม่ปลำไม่เอ็ดติดกูแล้วหน่อย โบโรล่ะกูตายอยู่อีกะโร กูเขียนคิวก็เด้อกูใช้วิกก็เด้อเวลากูติดแปมเพิร์ดก็ได้คุยตอบบอกเราเว้ย นี่เราจะต้องช่วยดูแลเด็กคนนี้ให้นายหนุ่ยเป็นแม่ ให้นายเทงเป็นพ่อเลยช่วยกันสอนวิชาความรู้ให้เด็กนะได้ไปช่วยแม่เขาและจะได้ไปปราบพ่อหมดชู้ได้ปล่อยผึ่งบุญ เรียกว่าแม่ลูกนะ แม่ไหนอ่ะ อ้าว พระไปไหนแล้วอ่ะ <laughs> รับประโยชน์ในหลวงนุ่นเนี่ยหนู เรียกว่าแม่นุยแม่นุยเออ ข้างหลังนะครับ พ่อเทงพ่อเทงแม่นุยอ๋อ ผมมีแม่ใหม่เหรอครับหลวงปู่นั่นแหละลูกมีแม่ไหมแม่ลูกง่วงนอนครับ ไปอุ้งข้าวก่อนนะน้องอุ้งข้าวก่อน ลูกคอยนอนก่อน ไปทางโน้น พวดกลับมาจากตะมานเหนื่อย เดี๋ยวตาโหลกมันดีนอน นอนในลูกนะครับเออ แม่จะกล่อมให้นอนลูกนะครับเออ เออนายนู่นหน่วยเป็นแล้วครับผมเคยเป็นแม่คน นอนเสียลูกเออแล้วเราได้กินป่าเลยไปเข้ากัน ไปก็ควายพรางกันไป ไปนะก็ควายตั้งไว้เดี๋ยวน้องไปอุ้งเอง เป็นพัวนี่มาอุ้งข้าวเพื่อนบ้านเน้นว่าอ๋อเรามันเป็นพัวที่ไม่มีความหมายอุ้งข้าวเองเมียไม่ทำไอ้ตาแต่ก็ควายจันไปตั้งหม้อเองนี่ลูกมันนอนไม่รับโยไปนะพี่ไปนะ ได้ตาแต่ก็ควายนะค่ะ ก็ควายเสร็จแล้ววัน นอนเสียลูกเออนอนเสียจักเดียว แม่ไปลาเจอครีมตาหน้า เขาเรียกกันว่าอยู่อี แม่ไปถือมาจ้องลับ ลับหนึ่งแม่วายตาหน้าลับหนึ่ง